พี่รู้จัก New Normal ไหม New Normal อะ พี่มีความเห็นไงกับอัตราการว่างงานที่เพิ่มขึ้นอ่ะ เงินเฟ้ออะ พี่รู้จักเงินเฟ้อไหม ความเห็นอะความเห็น มึงเอาใครมาเนี่ย
พี่หยัด ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ถ้าจะรู้ ก็รู้แค่ถ้าตกงาน ต้องไปขอข้าวเขากิน รู้ว่าถ้าเป็นหนี้ ก็ต้องใช้หนี้ รู้ว่าอะไรเกิน อะไรจำเป็น อะไรคือความจริง พี่หยัดไม่รู้จริงๆว่าวิกฤตนี้จะจบเมื่อไหร่ จะยาวนานไปอีกแค่ไหน เขารู้แค่ว่า ต้นไม้ จะยืนอยู่ได้ มันอยู่ที่ราก พี่หยัดจบป.4 เป็นแค่คนธรรมดาธรรมดา แต่เป็นคนที่ถามตัวเอง ว่าแท้จริงแล้ว เราคือใคร ควรจะทำอะไร
รากแก้วใหญ่ ยาว ส่วนต้นมันนี่นะ
กินแค่ไหน อยู่ยังไง ที่ให้เวลานอน แล้วมันหลับ แล้วชีวิตคุณต้องการอะไร ไทยประกันชีวิต